นี่อยู่ในถังนะครับ อยากให้เห็นนะอยู่ในถังนะ รอยเชื่อมเป็นประมาณเนี้ย นี่เข้าได้แค่คอนะ หยิบหยิบไปมากกว่านี้ไม่ได้ เดี๋ยวจะหล่นนะ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยรอยเชื่อมแต่ละอันแต่ละอันมาได้เท่านี้เองนะ บอกเลยว่ามันยาก โอ้ย เฮ้ย
นี่จะรอดว่าไม่รู้เลย
เช็ครอยเชื่อมนะครับรอยเชื่อมที่เราไล่เชื่อมในใหม่หมดเนี่ย วันนี้นะครับ ไม่มีไม่มี ไม่มีร่องรอยของน้ำนะครับอันนี้รอยเดิมนะครับรอยเดิมเห็นไหมมันจะมีน้ำที่ไหลตอนนี้เรามีน้ำอยู่ประมาณครึ่งถังนะครับ ให้ดูนะว่าไม่มีน้ำหยดนะ ดูนะครับ เนี่ยที่มันหยดเยอะๆคือตำแหน่งตรงนี้ ตำแหน่งตรงนี้นะครับตำแหน่งตรงนี้ ของเดิมเนี่ยมันจะเยอะหน่อยเดี๋ยวเราส่องให้ดูนะครับ ของเดิมเนี่ยเห็นไหมฮะรอยเนี้ย ตอนนี้เราเชื่อมในเรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อมในเรียบร้อยแล้วรอยพวกนี้ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาไขหน้าแปลนตัวนี้ใหม่ นะหน้าแปลนตัวนี้ใหม่เพราะว่าเมื่อวานนี้เรายังอัดน็อตไม่แน่นนะครับแต่ตำแหน่งที่เชื่อม ตำแหน่งที่เชื่อมรอยเดิมเนี่ยที่เคยรั่วบริเวณนี้นะครับไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะครับ ให้ดูนะ ดูรอบเนี่ยตำแหน่งที่เคยรั่วนะที่มันมีร่องรอยของน้ำ นะครับ ไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวเราดูได้รอบนะครับ ดูได้รอบนะ เนี่ยรอยที่เคยรั่วเยอะๆตรงบริเวณนี้นะครับเห็นรอยน้ำนะ รอยน้ำไม่มีรั่วเลยนะครับเพราะว่าเราเชื่อมในเราทำแก้แก้แล้วก็เชื่อมในทั้งหมดนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องหน้าแปลนนะ เนี่ยรอยที่เคยรั่วนะครับ ไม่มีแล้วนะน้ำนะครับตอนนี้เป็นขอบที่ประกบระหว่างฝาที่ เราปั๊มมานะครับ นะ ทั้งหมดไม่มีนะครับอันนี้มารอบแล้วนะ ไม่มีนะครับตำแหน่งเดิมนะข้างในนั่นคือ manhole นะครับ manhole ที่เราขยาย manhole ให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเก็บ เก็บตัวนี้นะครับก็น่าจะเรียบร้อยโอเคครับ หลังจาก test เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียม test ระบบดูลูกลอยก่อนว่าระบบปกติหรือเปล่านะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะ run อาร์ โอ นะครับ run ในโหมด auto นะ นะครับ สังเกตนะครับ สังเกตนะเดี๋ยวเราเปิด ได้ไหม อะไรเอ่ยนะครับให้น้องๆไปเช็คลูกลอยละ นะก็เพลินลูกดิ่งกับลูกลอยไม่สัมพันธ์กัน นะโอเคเดี๋ยวเราเตรียมจะ test ระบบแล้วนะครับ ว่ามันรั่วไหมเดี๋ยวเราเดินระบบเลยนะครับเราเปิดเป็นระบบ auto นะ คือลูกดิ่งหลอกเราหลอกเรามาหลายวันแล้ว นะครับตอนนี้เราเปิดน้ำเข้ามาแล้วนะครับ สังเกตนะเดี๋ยวโฟมจะเข้านะ วาล์วเปิดมาหรือยังเนี่ยได้ยินเสียงวาล์วไหมครับตัวนี้ใช้แทน solenoid valve นะ เสียงเปิดละ เปิดแล้วนะครับน้ำ feed เข้ามาละ น้ำ feed มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดถัง run น้ำเข้ามานะครับตอนนี้ระบบเราพร้อมแล้ว นะ เดี๋ยวเราจะ test แล้วนะครับ เรา test manual ก่อน นี่เรา test manual นะ นี่พี่เปิดอัดปั๊มเข้าไปแล้วลองไล่ดูว่ามันรั่วไหม นี่เปิด อาร์ โอ เปิดอะไรพร้อมละ pressure อยู่ประมาณตรงนั้นเพราะว่า อาร์ โอ มันเดินอยู่ ลองไล่ดูว่าตรงไหนมันรั่วหรือเปล่า run ละ เต็มหมดละน้ำเต็มถังแล้ว pressure อัดละ เดี๋ยวเรา test เสร็จนะครับวันนี้เราจะทำการล้างไส้กรอง membrane ละนะครับ นี่เรา test ดูน้ำก่อนนะครับน้ำ inlet น้ำ inlet นะครับนี่ นี่ outlet pressure นะตัวนี้น่าจะเสีย นะครับเราดูที่ high pressure pump นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะนี่ outlet ตัวนี้นะ ก็ถือว่าน้ำตัวนี้เราอยู่ที่ประมาณสัก สองร้อยลิตรต่อนาทีนะครับหกสิบก็ประมาณสิบสองคิวยังต่ำกว่ามาตรฐานนะครับเดี๋ยวเรา run ละ นะเดี๋ยวเราให้เช็ค อ่าว่ารั่วหรือเปล่านะครับ นี่ระบบเราเดินแล้วนะครับรั่วไหม ฮะ
ไม่พอตัวหนึ่งอะพี่
เหรอ
ผมจะน็อตตัวเหลือง
ได้เดี๋ยวไปหามาเดี๋ยวพี่ไปซื้อมารั่วไหมล่ะ เราไล่ดูนะครับว่าตรงไหนมันรั่วหรือเปล่าตอนนี้เราเดินระบบจริงแล้วนะ อ่าอ๋อเหลือหน้าแปลนที่เราจะต้องไข นะโอเคปิดตัวนี้มันสั้นตัวนั้นมันสั้นใช่ป่ะ
มันน็อตมันมาไม่พอมันมามีแค่ห้าตัวเอง
เมื่อกี้พี่ซื้อมาสิบสี่ไง พี่นึกว่ามีสิบสองพี่ซื้อมาไม่ครบ เดี๋ยวพี่ไปซื้อให้